สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเราจะมีแนวทางป้องกันและแก้ไขได้อย่างไรนั้น ให้เด็กๆเรียนรู้จากคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
เฮ้ย ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คืออะไรกันนะทำไมพวกผู้ใหญ่ถึงกลัวกันจัง นี่ บังคับให้พวกเราใส่หน้ากาก โอ้โห อึดอัดก็อึดอัด หายใจไม่ค่อยสะดวกเลย ข้อมูลก็เยอะแยะไปหมด ไม่รู้จะดูจากไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย
อ้าว น้องๆ งั้นหันมาทางนี้เลยครับ พี่จะช่วยอธิบายง่ายๆให้พวกเราฟัง ฝุ่นละออง พวกเราคงรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่ามีอยู่มากมายรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเกิดจากธรรมชาติ ลมพัดเอาฝุ่นดินมา หรือเศษผงต่างๆ ส่วนเจ้าฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย เป็นสารพิษที่มองไม่เห็น ไม่มีกลิ่น แต่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างหนักเลยนะครับ เด็กๆครับ เข้าสู่ร่างกายได้ทางโพรงจมูก เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งปอด โรคหัวใจขาดเลือด โรคหลอดเลือดในสมอง และโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ นี่ ถ้าเราจะเปรียบเทียบฝุ่นเป็นแมลงแล้ว ฝุ่นทั่วไปจะมีขนาดเท่าแมลงเต่าทอง ถ้าจะบินเข้าจมูกครับ สมมุติว่าเป็นบ้านแล้วกันเนาะ เจ้าเต่าทองก็จะไม่สามารถเข้าบ้านได้ เพราะติดมุ้งลวดที่หน้าต่างไงล่ะครับ ซึ่งเปรียบเสมือนกับขนจมูกของเรานั่นเอง แต่เจ้าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเกิดจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ การก่อสร้าง เป็นฝุ่นขนาดเล็กมากๆ เล็กกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมซะอีกนะครับเด็กๆ เปรียบได้กับแมลงตัวที่เล็กมากๆ เช่น ลูกแมงหวี่ มุ้งลวดแค่นี้ก็ไม่สามารถจะกั้นลูกแมงหวี่ได้ใช่ไหมล่ะครับ และด้วยความที่ลูกแมงหวี่ตัวเล็กมากๆ มันก็จะสามารถกระจายอยู่ในอากาศได้นานมากๆเช่นกัน คราวนี้ถ้ามันมีจำนวนมากๆล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ทุกๆครั้งที่เราสูดหายใจเข้าไป เท่ากับเชิญชวนให้ลูกแมงหวี่เหล่านี้เข้ามาสะสมในร่างกายของเรา โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะครับ จากนาทีเป็นชั่วโมง จากชั่วโมงเป็นวัน จากวันเป็นเดือน แล้วดูสิครับว่าอวัยวะภายในเราจะเป็นเช่นไร ด้วยขนาดที่เล็กมากๆ ลูกแมงหวี่เหล่านี้จะเข้าไปในอวัยวะสำคัญต่างๆได้อย่างง่ายดายครับ ตามเส้นทางที่เส้นเลือดไหลผ่าน ไม่ว่าจะเป็นปอด หัวใจ หรือแม้แต่กระทั่งสมองครับ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดโรคมะเร็งได้ เด็กๆ ก็จะส่งผลต่อการเจริญเติบโต อาจจะถึงสติปัญญาของเราในอนาคตเลยนะครับ เอาละสิ แล้วคราวนี้เราจะป้องกันฝุ่นตัวร้ายนี้ได้อย่างไร สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลย คือไปหาซื้อแมสหรือหน้ากากปิดปากเอาไว้ สวมไว้ป้องกันฝุ่นละอองก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับ หรือซื้อติดกระเป๋าไว้เลย จะได้หยิบมาใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาไงล่ะครับ การไม่ออกจากตัวอาคารก็ช่วยลดความเสี่ยงได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหากว่าจำเป็นต้องออกไปข้างนอกกลางแจ้ง ควรลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้ง และสวมใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นขณะอยู่กลางแจ้งตลอดเวลาครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ไปแล้วใช่ไหมคะ ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ และสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา ทำให้เราเจ็บป่วยไม่สบายได้ เกิดมลพิษทางอากาศ ฉะนั้นแล้วเราต้องหาวิธีป้องกันตนเอง และหลีกเลี่ยงไม่ให้ได้รับฝุ่นพิษกันนะคะเด็กๆ เด็กๆดูคลิปจบแล้ว คุณครูมีใบกิจกรรมให้เด็กๆ ได้ทำกันนะคะ คือให้เด็กๆวาดภาพพร้อมระบายสี วิธีการป้องกันอันตรายจากฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เด็กๆมีวิธีการทำอย่างไรได้บ้าง ให้เด็กๆวาดรูปลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะ เด็กๆทำงานเสร็จแล้ว ส่งผลงานมาในไลน์กลุ่มห้องด้วยนะคะ